ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 11 โมงแล้วทุกท่าน
เมื่อยแอแลไม่ได้เห็ด
เอา เจ้าคิดว่าน่าจะได้ประมาณ
ครึ่งโล
ครึ่งโล ได้ประมาณครึ่งโล
เกือบคนเฮียอยู่ไซเดน
ได้ประมาณครึ่งกิโล
มันมีนะ
ตอนนี้ทีมงานหาเห็ดก็ออกจากป่าแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปดูว่าใครได้เห็ดบ้าง
ฮะ ใช้ลำมูพวกเจ้า
อ่ะมาดู
มาดู
มาดูอันมีอยู่บ่
มีเลย ได้
ใส่เห็ด คือมีแต่ตะกร้า
หาไม่เป็น
ใส่ละทางหันได้อยู่
ฮะ
หาไม่เป็น
เฮ็ดจังไดบัดนี้มัน
ไม่มีใครได้หรอก
สิมาอยู่บ่หาต่อบ่หรือจังได
ป่า
ได้แค่นี้
เขาอยู่ใส่
<laughs>
ฮะ
โอเคจ้ะ
เราอยู่ใส่
ปอดโถ
ก็ไหน
อยู่นี่ล่ะอยู่น้ำหมู่นี่ล่ะให้ขอเงินเก็บให้ขอ
ได้อยู่อ่ะ
อยู่ใส่เราอยู่ตามมันนี้
มันยังมาออกให้แล้ว
อยู่ พวงหน้าอยู่
จะดูคนหา คน
ปอดโถ
แล้วคอยฮอดรถเลยนะ
คนนู้นน่ะคนอีกคนหนึ่งเขาหาเก่ง
บ่
อันเด็กน้อยสองคนว่าหันขาหาเด็กดีขนาดเลยข้าวเดียวไหม
ได้อยู่บ่
เขาหาเป็นฮะ
ได้ก็ไปหาเล่าน่ะได้นะ
เออฝ่ายก็เอาเถอะมีฝ่ายก็ได้
เออ
มียังก็เอารู้
มีหัดฝ้ายบ่
ไฟก็เรียกมันได้นะเนาะ
บ่มี หาบ่เป็นบ่แม่นว่าบ่มีดอกเอามากินให้หาบ่เป็น
เออ
ตอนนี้ก็เริ่มหิวกันแล้วแต่ละคน
เออบ่เป็นหยังถ้าคอยมีน้ำมีในกินอยู่
<laughs> เออ
เอาโลด เฮ้จ้า
<laughs>
ค่ะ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 
เอาตัวอ้วนกินไหม
อ่ะ นี่ขนมกินขนมกันนะเพื่อน
จืดอยู่บ่ทางเมือ
เออจื้อจื้อจื้อ
เออออก ไปทางนี้นะอย่าไปทางคุณทางกับเมื่อทางนี้ เมื่อย
ปวดขาเนาะ ปัญหาอยู่ทางไหน ทางนี้บ่
เขาซื้อก็จะต่อเขา
อันนี้บ่ คนมาไอ้นั่นคนมากำลังย่าง
ไม่หรอ เข้าบ้าเข้าคายแล้ว
ไป
อันนี้เร็วกินขนมได้ไหมเอาเนี่ย
ซื้อก็จะต่อเขา
กินดิบ่
กินไหม ตังกินไหมลูก กินไหมครับ กินขนมไหมครับ คืออายาย
นัวแน่งเอาอยู่ข้างสำนักสงฆ์หันเมื่อวานหนูได้คำนี้เมื่อวานเราไปเป็นเดียว
ครับก่อน
บ่มี
ได้ไหม
เฮาหาหยังบ่เห็นดอก
<laughs> บากบันมาตั้งไกลพี่น้องเอ้ยเลยหาหน่วย
บอมีแต่หน่วยใหญ่
เติมน้ำมันประมาณ1,500 <laughs> มาแต่อากาศ ได้
มาแต่หนองคาย
500
มาจากไหน
มันนะผม
ระยะทางประมาณสัก เดินทางประมาณสัก
คนใหญ่อ่ะ
50-60 โล
ท่านคนใหญ่อ่ะ
แต่ว่าผ่าครึ่งผ่าครึ่งอยู่นี่
ปลาครึ่งยังมาเริ่มได้อ่ะ
นี่ ถ้าได้อยู่
เนาะ
ก็จะได้ค่ะนะ
อยู่ป่าเด้อหันเด ทางมาหันก็บ่ได้จอดบ่อยู่
ห้องเฮาหันนะ
เออเทิงหัวเฮาหัดไปค่ะ
เออ
ลองลงค่ะ
ยังไม่ได้จอด
ฮะมีโคกอยู่หัน
ฮะ
ไปไหม
ไปไหม
ไฟไหม้นำเลยเออ
ฮะ
เออไปไหม ครึ่งกิโล
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณครึ่งโล
มันก็ได้คือกัน
ได้ยัง
ครึ่งหรอ
ได้ยัง
ครึ่งหรอก
ได้คือการได้โลนึงย่างบ่
ด้วยไก่
ไกลโลอีกบ่ห้อย แสดงว่าได้แต่ละคนเนี่ยได้กัน2-3 โลไปแล้วย่างนี่ เหลือเชื่อนะ
มาเบิ่งให้มันหูจักนะ
ย่างหาเห็ดได้คนละ 2-3 โล
ยังบ่เคยเบิ่งยังบ่เคยเห็น
มองอันนั้นมองไกลมองที่มันพอได้เห็ดจังน้อยนะมองอันไกล
ทางเทิงทำนักทรงหัน
ห่างจากสำนักสงฆ์นาตะโป้ยนะ
ไปอยู่บ่ ไปอยู่บ่สิพาไป
อยู่นั้นไปย่ำใดก็พอได้เก็บ
ที่หมอ
ที่ให้เก็บอยู่
ที่หมอที่ให้เก็บ
โอ้ย
ห่างจากสำนักสงฆ์น้อยเดียวนะ
โอ้
คอยไปหาอยู่นั่นคอยยังได้อยู่แป๊บเดียวคอยยังคิดหาบ่เป็นคอยยังหาได้อยู่
แล้วไปหาอยู่ไปสำนักสงฆ์หั่นเลย
ข้าวเดียวก็ได้ บากบันมาตั้งไกลนี่คือการมักไปไกลๆนะแถวบ้านเจ้าของมีได้
โอ้
นี่เก็บซ้ำนี่เนี่ยตื่นเช้ามากก็ได้แล้วนี่เก็บซ้ำนี่นะ
ก็พอได้กินแล้วนะ
อยู่ได้หลายกว่านี่เก็บเมื่อวานนี่ข้าวเดียวนะ
ได้โลนึงเมื่อวาน
แต่อยากไปไกล คันบ่เสียค่าน้ำมันบ่สบายใจ
บ่สิไปละลงไปละอยู่นาวะ
เดี๋ยวไปลองเบิ่งมามันหลายนะ
เจ้าที่เมื่อฮะ ว่าสิลงไปละอยู่ไฮนาอยู่นี่วะ
ไปอยู่สำนักสงฆ์พุ่นละเฮา
ไปกับแม่ป้าคอยนี่ไปหน้าครัวเราเมื่อย
เอาฝากไว้เท่านี้ทุกท่านเดี๋ยวจะไปต่อ ที่โน่นแหละ อ๋อไปมองใกล้ๆสำนักสงฆ์เฮานั่นล่ะ
ไปฮอดสนักทรงนั่นแหละนายป่วยนั่นแหละที่บอกเนี่ย
มันพอมีอยู่นั่นนะ คนบ้านนั่นเขาเคลียร์เห็ดว่าเป็น
มึงแน่แนวเคลียร์เขาเจ้าน่ะ
แม่ทัวเฮ็ดให้
ทุกคนยังมึงแน่
มึง
มือสมัครเล่น
บ่รู้จักแนวเกีย
อันนี้มืออาชีพ อันนี้สมัครเล่น
โอ้ไปเอาละเมียดไปแล้วมันไม่ได้นะ
เอาทุกท่าน
จักแล้วมันเกิดมาบ่เคยเอาอันอื่นอันจังสิไปจักเทื่อ
บ่เคยเก็บเห็ดเพาะยังว่า
มันจะมีดนี่แหละ